งบประหยัด ทำจากวัสดุธรรมชาติ สวัสดีค่ะ พบกับ Wanverr Channel ค่ะ ในวันนี้ค่ะ หวานจะพาทุกท่านมาชมแปลงตอค่ะ แปลงที่หวานทำกันขึ้นมาเองนะคะ ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ รวมไปถึงวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ประหยัดงบด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าหวานมีวิธีทำแปลงตอยังไงได้บ้างค่ะ และก่อนที่หวานจะพาไปทัวร์นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจในคลิปนี้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำไมเราถึงต้องทำแปลงตอ ก็เพราะว่าการทำแปลงตอนั้นนะคะ ทำให้ตอโตได้ดีกว่า โตเร็วกว่า แล้วก็ขยายพันธุ์ได้มากกว่า การปลูกในกระถางค่ะ
การเตรียมดินสำหรับแปลงตอ วัตถุดิบที่หวานนำมาทำเป็นดินปลูก ได้แก่ ดินร่วน ปุ๋ยคอก ใบไม้ใบหญ้า หรือถ้ามีฟางแกลบก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ รวมถึงมะพร้าวสับด้วยค่ะ และถ้าบริเวณนั้นมีเกษตรกรทำไร่ทำสวน มีขี้วัวขี้แพะขี้ไก่ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เราก็เอามาหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกหรือใบไม้ ต้องหมักทิ้งไว้ประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือนนะคะ แล้วค่อยนำมาปลูกค่ะ เพราะถ้าไม่หมักทิ้งไว้ จะทำให้เกิดความร้อน อาจทำให้ตอเนี่ยเน่าตายได้ค่ะ เพราะใบไม้เขาจะย่อยสลายจนเกิดความเย็นเป็นปุ๋ย แต่ถ้าเป็นดินดำใส่มะพร้าวสับหรือแกลบหรือถ่าน ก็สามารถปลูกได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาดูโครงสร้างการทำแปลงตอกันค่ะ จริงๆพวกตอทั้งหลายนะคะ เขาสามารถรับแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ แต่หวานก็ใช้สแลนพรางแสง สแลนสีเงินนะคะ เพราะว่าบางทีแดดก็จะแรงเกินไปค่ะ ทำให้ไม้ผิวไม่สวย หวานจึงเลือกใช้สแลนสีเงิน เพื่อพรางแสงให้เขาเล็กน้อย ไม้ก็จะได้มีผิวสวยนะคะ เหมือนเวลาที่เราออกแดด เราก็ต้องทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเหมือนกันยังไงล่ะคะ ผิวเราก็จะได้สวยๆ การทำแถวบล็อกราง ถ้าท่านใดสะดวกใช้อิฐแดงอิฐบล็อก ตามพื้นที่นั้นๆมีจำหน่าย ก็สามารถนำมาทำได้ค่ะ แต่หวานก็จะเลือกใช้อีกวัสดุหนึ่งจากธรรมชาติเหมือนกัน นั่นก็คือไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ที่นำมาทำทั้งแถวบล็อกและหลังคา เพราะว่าของฟรีค่ะ หาได้จากในสวนเลยค่ะ การให้น้ำนะคะ หวานติดสปริงเกอร์เพื่อให้ใช้งานง่ายต่อการดูแลค่ะ ถ้าหน้าฝนเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการรดน้ำเลยค่ะ ปล่อยให้เขาได้รับไนโตรเจนจากน้ำฝนอย่างเต็มที่ได้เลย เพราะว่าที่นี่ก็ฝนจะตกเยอะมากนะคะ แล้วก็ดินจะชื้นตลอดเวลา ฉะนั้นช่วงหน้าฝนเราก็จะไม่ค่อยได้ให้น้ำค่ะ แต่ว่าถ้าฤดูร้อนนะคะ เราก็ให้น้ำสัปดาห์ละสองครั้งค่ะ และถ้ารู้สึกว่าดินแห้งเกินไปก็เพิ่มเวลาได้ค่ะ เป็นสัปดาห์ละสามครั้งค่ะ การติดสปริงเกอร์ก็สามารถกะระยะให้พอดีกับความยาวของแปลง พื้นที่ของหวาน บล็อกประมาณกว้าง หนึ่ง เมตร ถึง หนึ่งเมตรยี่สิบ ค่ะ ยาว เก้า เมตรค่ะ แล้วก็เว้นทางเดิน ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราปลูกตอไปสักระยะแล้ว เราก็ควรจะเติมแกลบหรือปุ๋ยที่หมักแล้ว เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้แก่ดินนะคะ หวานจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เพราะการใช้ปุ๋ยเคมี พืชอาจจะโตเร็วก็จริงค่ะ แต่ก็ทำให้ดินเสียเร็วขึ้นในระยะยาวค่ะ แล้วก็ไม่ดีต่อพืชด้วยนะคะ สุดท้ายก็ต้องรื้อดินทิ้งค่ะ ถ้าเราไม่นำปุ๋ยเคมีมาใช้ เลิกใช้วัสดุที่เรามี อย่างเช่น ใบไม้ หญ้าแห้ง ขี้วัว ดินเขาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไส้เดือนก็จะอยู่พรวนดินทำหน้าที่ของเขาไปค่ะ
แทนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในเรื่องของการทำแปลงตอค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากจะมีหน่อเยอะๆ อยากจะมีไม้ไว้ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เราก็ต้องมีตอเอาไว้กราฟก่อนนะคะ ซึ่งก่อนจะมีตอ เราก็ต้องทำโรงเรือนให้เขาด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อที่เขาจะได้เติบโตเร็วนะคะ แล้วก็สามารถนำมาขยายพันธุ์หน่อของเราได้อย่างโตอีกทวีคูณเลยค่ะ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้เวลาที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามากองเรียงแถวตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาตะกร้ามาเก็บนะคะ แล้วก็วิธีตัดมันก็จะมีแบบนี้เป็นแฉกๆ อันนี้เรียกว่าไว้หูค่ะ ตัดแบบไว้หู อันนี้ก็ฟังหู